สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันภารกิจเจริญกองชูจากเว็บไซต์ rakbankerd.com ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่อำเภอพรหมคีรีค่ะ มาอยู่กับคุณสุภรัตน์เรืองสุขบ้านเลขที่ 23/2 หมู่ 3 ตำบลอินคีรีอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักนะคะในส่วนของคุณสุภรัตน์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านของการประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่ รวมถึงการลดต้นทุนนะคะการผลิตนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณสุภรัตน์เรืองสุขกันนะคะ ยินดีเผยแพร่ทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาเผยแพร่เรื่องอะไรนะคะมี
การเอามูลไส้เดือนมาใช้กับนาข้าว
อ๋อค่ะ ลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุนเราสามารถทำได้พึ่งตัวเองได้
อ๋อพึ่งตัวเองได้ ตอนนี้ก็ทำอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทำอยู่ค่ะ
อ๋อมีผลผลิตเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้าวกันอีกทีหนึ่งแต่เราก่อนอื่นเราต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์เราอะค่ะวัสดุเรา
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องเตรียมมูลวัว
วัว มูลวัวนะคะ
ถ้ามีมูลวัวเป็นมูลวัวนมจะดีมาก คือมูลวัวที่ทิ้งไว้แล้วประมาณ 2-3 เดือน
แล้วเอามาทำยังไงคะ
เมื่อเราได้มาเราก็เอามาใส่กระสอบ
ค่ะกระสอบแบบนี้นะคะ
ปกติแบบนี้นะคะ
อ๋อแบบนี้นะคะได้วัวมาแล้วค่ะ
แล้ว ใช่มันจะสะดวกเวลาเราถ่ายน้ำทิ้ง
มูลมา ค่ะ
เนี่ยเราก็ใส่กระสอบ แล้วก็เอามาแช่ในอ่างน้ำค่ะ
อ่างน้ำนะคะ แช่แบบนี้
แช่ในอ่างน้ำเมื่อสีมันเข้ม
ค่ะ
ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันเพื่อลดกรดในมูลวัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้ามูลวัวมีกรดไส้เดือนมันจะอยู่ไม่ได้
อ๋อค่ะทำแบบนี้กี่รอบคะ7 วันแล้วปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยค่ะ
5-7 วันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ภายใน 5-7 วันเนี้ยเราต้องถ่ายน้ำทิ้ง
ถ่ายน้ำทิ้งก็คือ
2-3 ครั้ง
อ๋อ2 ถึง 3 ครั้ง
ดู ค่ะเนี่ยเราแช่น้ำพอได้สัก2 วันสีมันจะเข้มเราก็เปิดน้ำทิ้ง
ค่ะ อ๋อเปิดน้ำทิ้งทิ้งหมดเลยไหมคะ
ทิ้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เปิดน้ำทิ้งแบบนี้
อ๋อเปิดน้ำแล้วหลังจากเราปล่อยน้ำเสร็จแล้วได้แล้วคะ
ปล่อยน้ำใส่ ปล่อยน้ำหมดใช่ไหมคะ
ได้มูลวัวได้แล้วนะคะ
พอเราปล่อยน้ำหมดเราก็เติมน้ำใหม่
ได้มูล เติมน้ำใหม่จนครบที่บอกเปลี่ยนถ่าย
เปลี่ยนถ่ายทุก2 วัน
2 วันนะคะ
เป็นเวลา 5-7 วัน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยกกระสอบที่ผ่านการแช่น้ำแล้ว
ค่ะ อ๋อ
เอามาตากแดด
มา อย่างนี้ไหมคะ
ค่ะเอามาตากแดดไว้
อืม ตากแดดไว้
เพื่อให้น้ำคือให้น้ำมันสะเด็ดน้ำแล้วก็จะได้เป็นมูลวัวแบบนี้
อืม อ๋อมูลวัวแบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
ไอ้นี้คือมูลวัวที่ผ่านจากการล้างน้ำ
อ๋อค่ะ
มันจะ
แบบนี้เลย
ใช่มันจะลดกรดในมูลไส้วัวมูลวัว
ค่ะ อ๋อ พอได้แบบนี้แล้วต้องยังไงคะ
พอได้แบบนี้แล้วจะเรียกแบบนี้ว่าเป็น bedding
เม็ดดิ้ง
bedding สำหรับให้ไส้เดือนอยู่
อ๋อ ค่ะต้องทำยังไงคะ
แล้วเราก็ทำเป็นหลุม
เอามาใส่ประมาณ
เศษ3เศษ3/4ของกะละมัง
ของกะละมัง
กะละมังต้องเจาะรู
ค่ะแล้วก็มาทำกลางตรงนี้
ใช่ทำเป็นหลุม
ข้างหลังต้องข้างล่าง
ข้างล่างที่ต้องเจาะรูนะคะ
ต้องเจาะรูนะคะ
เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม อ๋อเพราะ
เป็นไส้เดือนพันธุ์เอฟแอฟริกา
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไส้เดือนพันธุ์นี้
ค่ะ
มันจะกินเก่ง จะถ่ายเก่ง
อืม เอามาประมาณเท่าไหร่คะ
2 ขีด
2 ขีดมาใส่ตรง
ต่อ 1 กะละมัง มาใส่ตรงเป็นหลุม
อ๋อตรงเป็นหลุมตรงที่เราเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ
นะคะ เนี่ยเมื่อได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์1กะละมัง2ขีดต่อ
ค่ะ
ใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์2ขีดต่อ1 กะละมังนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้แล้วอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ นี่ นะคะเอามาใส่ตรงกลาง
จำนวน 2ขีด อ๋อมาใส่ตรงกลางแบบนี้
ค่ะประมาณ2ขีดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ใช้ bedding เก่า
อ๋อหมายถึงว่า ขี้มูลวัวที่
มูลวัวเก่าที่ไส้เดือนอาศัยอยู่แล้ว
เก่า เอามาใส่ในนี้เหรอคะ
เอามาปิดไส้เดือน
เพื่อ อะไรคะ
เพื่อให้ไส้เดือนปรับตัว
อ๋อค่ะเมื่อได้1
แล้วเนี่ย
สัปดาห์แล้วมาได้แบบยังไงคะ
ค่ะพอได้1สัปดาห์แล้วใช่ไหม
ค่ะ
วิธีเก็บมูลไส้เดือนแล้วก็จะกวาดผิวแบบนี้
อืม
แล้ว เมื่อไส้เดือนเรากวาดแบบนี้แล้วไส้เดือนมันจะวิ่งไปอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เราจะใช้ในปริมาณที่10กิโล
อืม
เอามูลไส้เดือน10กิโลเนี้ย
มาใส่ในถังเหรอคะ
มาใส่ในถัง
ค่ะ
ให้ดีก็คือถัง200ลิตร
ถัง200 ลิตรนะคะต้องใส่
ใส่
นี่10 โลถัง200 ลิตรแล้วใส่น้ำประมาณไหนคะของถัง
ใช่ ใส่น้ำก็คือเว้นขอบไว้ก็ประมาณเศษ3 ไว้ฝ่ามือหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ1ถังใช้มูลไส้เดือน10กิโล
อ๋อค่ะ
ในมูลไส้เดือน10กิโลเราสามารถใช้กับนาข้าวได้10ไร่
10 ไร่โอ้ค่ะฉีดช่วงไหนบ้างอะคะ
ก็เหมือนหลังจากปักดำไปแล้วหรือว่าจากหว่านไปแล้ว17วัน
อ่า 17 วัน
แล้วก็ทิ้งไปอีก35วัน ก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งปริมาณที่ใช้1แก้วกาแฟ1แก้ว700ซีซีต่อน้ำ20ลิตร
อืม ค่ะ อ
ฉีดพ่นให้เป็นละอองให้ทางใบ
ืม ค่ะ
ให้ช่วงเช้า ตอนที่ปากใบเปิด
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่ที่นาของคุณสุภรัตน์เรืองสุขกันแล้วล่ะค่ะนะคะเราจะมาดูว่าผลผลิตจากการใช้มูลจากไส้เดือนเนี่ย เป็นอย่างไรคะพี่สุภรัตน์คะเป็นยังไงคะกี่เดือนแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้ข้าวแต่งตัวกำลังเตรียมตัวตั้งท้อง
นาข้าว ค่ะ
ซึ่งเราให้น้ำชีวภาพสกัดจากมูลไส้เดือน 10 กิโล ต่อ 200 ลิตร แล้วก็ใช้ มูลไส้เดือนแค่ 40 กิโลต่อพื้นที่นา 20 ไร่
ค่ะ
ข้าวที่ออกมาใบจะตั้ง ถ้าเราให้ปุ๋ยยูเรียใบมันจะอ่อนเนี่ยสังเกต
ใบจะตั้งอย่างนี้เลยนะคะ
ใบจะตั้ง
ตั้งแบบนี้เลยนี่เลยนะคะทั่วไปเลยนะคะ
ค่ะ
ทั่วผืนนาเขียว
เขียว
ค่ะ
เพราะเราใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยชีวภาพจากมูลไส้เดือน
อืม นี่แหละค่ะคือผลผลิต
ลดต้นทุน
ค่ะ ผลผลิตจากในส่วนของ
มูลไส้เดือนเราผลิตเอง
มูลไส้เดือน ค่ะ ที่คุณสุภรัตน์เรืองสุขผลิตเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามสาระดีๆนะคะ ข้อมูลการเกษตรที่น่าสนใจได้ผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd.com วันนี้ขอบพระคุณทางด้านของคุณสุภรัตน์นะคะ วันนี้ต้องจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ